สวัสดีครับวันนี้บอยจะมารีวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้สำหรับลูกค้านะฮะที่ดูรถไม่เป็นหรืออยู่บ้านไกลนะฮะหรืออยู่ต่างจังหวัดนะฮะหรือไม่ได้มาดูรถที่ร้านนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมเดิมไหมแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับลูกค้า มาดูรถกันครับคันนี้รหัสของเขาคือ เอ็ม เอ สองศูนย์เก้าเจ็ด นะครับลูกค้ารถจอดอยู่ที่สาขามีนบุรีครับ Honda Jazz นะฮะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สิบสองถึงสิบสอง นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองและใช้เงิน เก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการนะฮะลูกค้าเรามาดูรถตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวแบบนี้ฮะมีสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ให้นะฮะเรามาดูล้อนะฮะล้อคันนี้ได้ขอบ สิบห้า มานะฮะเป็นล้อเป็นสีบรอนซ์นะฮะลูกค้าป่าเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ ตัว V เนี่ย Honda Jazz เนี่ยมันจะมีทั้งหมดตัว S ตัว V นะฮะตัว V พัทแล้วก็ตัว เอส วี แล้วก็ เอส วี พัทนะฮะตัวนี้เป็นตัวกลางนะฮะเป็นตัว V นะครับลูกค้าดูนี่ มัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยก็มีหน้าจอเขาติด Android มาให้เรียบร้อยฮะแล้วก็ได้เบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยป่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อคืออยากจะบอกว่าคันนี้ว้าวว้าวคือ ลูกค้าดูสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์มาให้หมดแล้วนะเซ็นเซอร์หลังสี่จุดด้วยนะครับขับขี่สบายจุดเด่นของ Honda Jazz เนี่ยอย่างที่เราบอกไปครับคือเบาะเนี่ยมันพับแล้วมัน ใครที่จะซื้อไปขนของนะมาบอกได้เลยฮะ มันหายากจริงที่เบาะมันพับเรียบได้แบบนี้ลูกค้าโอเคป่ะ ใช้เงินออกรถ เก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการเราตรวจ inspection ให้เรียบร้อยแล้วนี่ โอเครถได้สี่ดาวนะคันนี้รถเก่านิดนึงแล้วก็โครงสร้างมีมานิดนึงสำหรับคนที่รับได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเรารับประกันเครื่องเกียร์นะฮะและอะไหล่ในห้องเครื่องและช่วงล่างเนี่ยอีกสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดนะฮะสองปี สองหมื่น โลทั่วประเทศไทยเลยนะใครที่สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือแอดไลน์ดีมาที่ เอส ไอ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี นะฮะแล้วก็ฝากกดหัวใจฝากกดติดตามให้บอยหน่อยเดี๋ยวจะเอารถสวยๆแบบนี้มาให้ครับขอบคุณครับลูกค้า